สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ กับช่องนานาไร้สาระ by Pk นะครับ กับผม PK นะครับ วันนี้มาถึงช่วงของรายการ เรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นนะครับ ซึ่ง สถานที่หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่เคยมีจริงนะครับ เป็นแค่เรื่องแต่งขึ้น นะครับ ถ้าไปคล้าย กับเหตุการณ์หรือว่าที่ คุณผู้ฟังได้ยินมามั่งก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ แล้วก็เรื่องที่แต่งขึ้นนี้นะครับ ไม่มีเจตนาลบหลู่อะไรใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิง นะครับ เพื่อความสนุกสนานและบันเทิงนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องนะครับ ผงเถ้าจากไหดำนะครับ กลางหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดทางภาคเหนือ มีหญิงแก่คนหนึ่งชื่อว่ายายพุธ อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆริมป่าช้า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของยาย เพราะเล่าลือกันว่าเธอเป็นหมอผีมีวิชาไสยดำ ที่สามารถปลุกคนตาย และสาปคนเป็นให้ล้มตายได้ด้วยเพียงเศษเถ้าถ่าน ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น มีหญิงสาวชื่อดาวเรือง อายุเพียง20ต้นๆ หน้าตาสะสวย เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหมู่บ้าน แต่หัวใจของดาวเรืองนั้น กลับมอบให้กับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทองอิน ลูกชายของกำนัน ซึ่งมีคู่มั่นหมายอยู่แล้วชื่อนวล แม้ทองอินจะมีคู่ มั่นอยู่แล้ว แต่ก็ยังแอบมีใจให้ดาวเรือง นวล ผู้หมายมั่นนั้นเกิดความระแวงและโกรธแค้น เมื่อรู้ว่าทองอินเริ่มตีตัวออกห่าง เธอจึงไปหายายพุธ ในคืนหนึ่งนั้น นวลย่องไปหายายพุธพร้อมของเซ่นและเงินในผ้าขาวม้า ข้าขอให้มันตายไปจากตาอิน นวลกระซิบ หรือไม่ก็ให้มันคลั่งเสียสติ ไม่เป็นผู้เป็นคนอีกเลย ยายพุดนิ่ง สักพัก แล้วเปิดไหดำที่วางอยู่ในมุมห้อง กลิ่นเหม็นไหม้ของผงเถ้าปลิวออกมา ยายหยิบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ผสมกับน้ำมันมนต์ กระซิบอะไรเบาๆแล้วห่อใส่ใบตอง เอาไปโรยทางที่มันเดินผ่าน หรือเสื้อผ้ามันก็ได้ ผลจะเกิดภายใน7 วัน 7 คืน นวลรีบรับมาและทำตามทุกประการ ผ่านไปเพียง3 วัน ดาวเรืองเริ่มมีอาการประหลาด ร่างกายอ่อนแอ ผิวหนังลอกคล้ายถูกน้ำร้อนลวก และเริ่มพูดจาเลอะเลือนเหมือนคนเสียสติ ชาวบ้านลือกันว่าโดนของ ทองอินโกรธจัดเมื่อรู้ว่านวลอาจเป็นคนลงมือ เขาจึงบุกไปหายายพุธที่เพื่อขอถอนของ คนมันจะตายเพราะกรรมไม่ใช่แค่ไสยศาสตร์ ยายพุธว่า ก่อนจะยื่นของบางอย่างให้เขา ซึ่งเป็นเชี่ยหมากที่มีผงสีดำคล้ายเถ้ากระดูก หากอยากจะถอน ต้องให้คนทำมาถอนเอง ไม่อย่างนั้นจะไม่มีวันได้กลับคืน ทองอินจึงไปคุกเข่าต่อหน้านวล ขอร้องให้นางถอนของให้ดาวเรือง นวลสะอึกสะอื้น แต่สุดท้ายกลับยอมไปหายายพุธ ถึงแม้ว่าในใจจะคิดกลับไปกลับมา ขณะพิธีถอนกำลังจะเริ่ม เกิดพายุฝนกระหน่ำลงมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ลมหมุนรอบรอบกระท่อมเหมือนปีศาจกำลังตื่น ไหดำเริ่มสั่นสะเทือนจนฝาเปิด ผงเถ้าลอยออกมาจากไหวนรอบห้องก่อนจะกรูเข้าสู่นวล เสียงกรีดร้องของนวลทำให้ทองอินวิ่งเข้าไป แต่ก็สายไปซะแล้ว นวลนอนแนบนิ่ง ดวงตาเบิกโต ร่างกายเกร็งแข็งเหมือนคนตาย ยายพุธเพียงมองอย่างเงียบๆ แล้วปิดฝาไหลง ของแบบนี้ใครทำก็ต้องชดใช้ ไม่มีใครหนีพ้นกรรมของตน ดาวเรืองฟื้นตัวในอีก3 วันต่อมา แต่ความจำบางอย่างหายไป เธอจำทองอินไม่ได้อีกเลย ทองอินยังคงดูแลเธออยู่ทุกวัน แม้ในใจรู้ดีว่า ต่อให้ถอนของได้ แต่บางสิ่งก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งเรื่อง ผงเถ้าจากไหดำนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่ฟังอยู่ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มีโอกาสหาเรื่องเล่าเรื่องอื่นมาเล่าให้ คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับ ส่วนต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็โปรดติดตาม รอตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ